สวัสดีค่ะพนิชาเชยชิดนะคะ หรือยอร่าค่ะ หรือหลายๆคนเรียกว่าพี่อีทนะคะ แต่วงการทั่วไปก็เรียกยอร่าค่ะ พี่อีทนะคะมีกิจการของตัวเองค่ะ ไม่ว่าเป็น property นะคะ เป็นหนึ่งบริษัท บริษัทส่งออกนำเข้า แล้วก็แบรนด์ยอร่าหนึ่งบริษัท แล้วก็ทำเกี่ยวกับนะคะอลูมิเนียมและหน้าต่างที่มีแบรนด์ของตัวเองเช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนสนใจเกี่ยวกับ Metaverse ใช่ไหมคะ แล้วก็ออนไลน์เยอะมากเลย แล้วก็ตัวเองก็ถึงจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นั่นคือเราก็ต้อง move ที่จะไปทำในสิ่งที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทุกคน ต้องการไป ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมคะ สิ่งที่เข้ามาในตอนนี้คือออนไลน์ แล้วก็ Metaverse เยอะ ถ้าเราไม่เปลี่ยน คนอื่นเขาก็เปลี่ยน เพราะงั้นสิ่งที่เราเห็นและตัวแพลตฟอร์มที่ทำมาเนี้ยค่ะแล้วคุยกับน้องๆ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เป็นสิ่งแรกที่ในเมืองไทยเรายังไม่มีนะคะ แล้วก็ความภูมิใจของคนไทยอย่างหนึ่งที่ว่าเราสามารถทำตัว แพลตฟอร์มตัวนี้เกิดขึ้นนะคะ เพื่อจะก้าวไปแล้วทุกคนก็อยู่ในออนไลน์ คุณแค่คลิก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 อย่างเงี้ย แล้วไปทานอะไร แล้วมันเป็นผลออกมา แล้วได้เงินกลับมา คุณว่าดีไหม ทุกคนก็มีความคิดอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเรานะคะใช้เวลาในการทำและแพลตฟอร์ม ซึ่งทุกคนเห็นว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สวยงามถูกไหมคะ แต่อยากให้ทุกคนนะคะมาช่วยกันในแพลตฟอร์มของคนไทย มากินมาใช้เราให้ใช้ในการบริการนะคะ แล้วเราก็แทนได้ทานของแล้วก็เราได้เงินรายได้มา เป็นสิ่งที่ดีถูกต้องไหมคะ อยากฝากแพลตฟอร์มของคนไทยนะคะของ CUP's นะคะ ให้ทุกๆคนนะคะได้ทานกาแฟที่อร่อยๆ ไปร้านกาแฟที่สวยๆ งามๆนะคะ แล้วก็เชิญชวนทุกๆคนมาใช้แพลตฟอร์มของ CUP's นะคะ ซึ่งเมื่อคุณได้ทานแล้ว คุณได้เป็นเจ้าของร้านกาแฟแล้ว คุณจะได้สามารถได้เงินกลับไปย้อนกลับไปได้ด้วยนะคะ แพลตฟอร์ม CUP's นะคะเป็นของคนไทย อยากให้ทุกคนอุดหนุนคนไทยกันนะคะ จะได้มีรายได้เข้าประเทศเยอะๆค่ะ